ยาวๆ เลย บ่ได้ตัดมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พบกับบ่าวเดชพากินเที่ยวอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ นี่พี่น้อง ก้อยผ้าขี้ริ้วสไบนางพี่น้อง อุ้ย ตาแซ่บคักครับ กรอบๆ เลย แฟนคลับครับพี่น้อง แฟนคลับอยู่บ้านมันขอมาครับ นะ ข้าวเหนียวครับพี่น้อง บ่าวเดชจัดให้แหน่เพิ่นนะ เอาอีกนะเพิ่นว่า คือมักแท้เพิ่นว่า ยำก๊อดก๊อดก๊อดเลยเพิ่นว่า เอาพี่น้องเอา ครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางกันนะพี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวเดชพากินเที่ยวนะครับพี่น้องนะ พี่น้องมา แซ่บๆ ครับ เอ้ย หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ยพี่ เมียมันเฮ็ดสูตรเด็ดคือเก่า ใส่ผักสดๆ บักพริกหน่วยนำพี่น้อง นี่ เอา ยาวๆ เลย บ่ได้ตัดมื้อนี้ ก้อยแบบขมเลยพี่น้องเด้อ แซ่บอำลำเลยพี่น้องเอ้ย กินกับพริกหน่วย เข้ากันครับ <coughs> เดี๋ยวกระเทียมน้ำพี่น้อง วันนี้กินกระเทียมน้ำ <laughs> ปรับความดันครับ <laughs> กรอบดีครับ พี่ทำง่ายๆเลย ใส่น้องไหม ลาไปต้มพี่น้องแม่บ่าวเดช ต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้หอมๆเลยจังมาก้อย บ่คาวเลยครับ เอา หลุดมือพี่น้อง มือลอย บ้า เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย ทั้งพริกทั้งกระเทียม
ครับ ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนบ้านสองคอนนะครับ ขอกระจายข่าวนะครับ ในช่วงแลงนี้นะครับ ก็มีเรื่องแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนบ้านสองคอนได้รับทราบนะครับ เนื่องจากได้รับแจ้งนะครับ จากทางคุณหมอนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนเสาเหล้านะครับ แจ้งนะครับ ให้ประชาชนมื้ออื่นนะครับ เวลา 8 โมง 30 นาทีถึง 11 โมงนะครับ ก็ให้ประชาชนอายุที่ 7 ปีขึ้นไปนะครับ ที่มีบัตรประชาชนนะครับ ก็ให้มาลงมายืนยันตัวตนนะครับ ผ่านแอปหมอพร้อมนะครับ ก็มื้ออื่นนะครับ ก็ให้พากันมายืนยันตัวตนนะครับ ผ่านแอปหมอพร้อมนะครับ อายุ 7 ปีขึ้นไปนะครับ ก็เวลานะครับ 8 โมง 30 ถึง 11 โมงนะครับ ให้นำบัตรประชาชนนะครับ มาทุกคนนะครับ ให้นำบัตรประชาชนมาทุกคนนะครับ ติดตัวมานำนะครับ เพื่อมายืนยันตัวตนผ่านแอปหมอพร้อมนะครับ มันสิง่ายนะครับ ในการรักษาโรคประจำตัวเฮานะครับ การรักษาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นโรคเป็นภัยนะครับ ไปโรงพยาบาล เฮาก็ต้องไปใช้บัตรประชาชนนะครับ ครับ เพื่อหมอสมอนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ไป
มีหวานประกาศพี่น้อง <laughs> น้ำยา
ที่รับผิดชอบของเจ้าของนะครับ ให้ประชาชนเขตรับผิดชอบของเจ้าของนะครับ ออกมานะครับ ออกมายืนยันตัวตนนะครับ ทุกคนนะครับ ผ่านแอปหมอพร้อม เพื่อความสะดวกนะครับ
โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย ทั้งพริกทั้งกระเทียมครับ อ่ะ คลิปนี้ครับพี่น้อง ก้อยผ้าขี้ริ้วครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่า แล้วก็ผักครับ กระเทียม อันนี้เดี๋ยวแม่มันจักหน่อยพี่น้อง ให้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าวเดชพากินนะครับพี่น้องนะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ